เหรียญเบญจภาคีแห่งเมืองพัทลุง เหรียญที่1นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อดำ วัดหัวหมอนจังหวัดพัทลุง จัดสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2504 แม้ว่าจะเป็นเหรียญตายนะคะ แต่ปัจจุบันเป็นเหรียญที่หายาก และมีราคาค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ เพราะเชื่อกันว่าพุทธคุณของท่านเด่นทางด้านคุ้มครองป้องกัน คงกระพันชาตรี หรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญเหนียวค่ะ เหรียญที่2นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง สร้างไว้ปีพ.ศ. 2519 ค่ะ นอกเหนือจากความเข้มขลังในวิชาตักศิลาเขาอ้อแล้ว ว่ากันว่าพ่อท่านปานได้สำเร็จวิชานิ้วเพชรอีกด้วยค่ะ และเหรียญที่3นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ดิษฐ์วัดปากสะ จังหวัดพัทลุง ซึ่งสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2500 วัตถุมงคลของหลวงพ่อดิษฐ์นั้น ล้วนแต่เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ค่ะ ว่าเป็นยอดทางด้านมหาอุด อยู่ยงคงกระพันและมีเมตตามหานิยม ซึ่งเหรียญรุ่นแรกของท่านพุทธคุณสูงมากและมีประสบการณ์มากมาย เหรียญที่4นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์เอียด วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง สร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2498 ค่ะ วัตถุมงคลของท่านได้จัดทำขึ้นและแจกจ่ายให้แก่เหล่าทหารอาสาสมัครและพลเรือน เมื่อครั้นเกิดสงครามอินโดจีน เมื่อพ.ศ. 2483 ค่ะ และเหรียญสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์วันวัดปากพยูน จังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกบล็อกหลังยัน5ค่ะ ปีในการจัดสร้างนั้นไม่ได้ระบุเอาไว้อย่างแน่ชัดแต่อย่างใด สำหรับเหรียญของหลวงพ่อวันนะคะ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากในพื้นที่และค่อนข้างที่จะหายาก ถือได้ว่าในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาท่านไม่เป็นรองเกจิรูปใด